ต้นไม้สีเขียวสดใสอาจเตือนเราเมื่อภูเขาไฟกำลังปั่นป่วน ปรากฏว่าบางครั้งภูเขาไฟแสดงสัญญาณเริ่มต้นได้ ซึ่งต่างจากแผ่นดินไหวที่แทบคาดเดาไม่ได้เลย พืชที่เติบโตรอบๆภูเขาไฟจะดูมีสุขภาพดีขึ้นเมื่อมีภูเขาไฟระเบิดมากขึ้น เนื่องจากพวกมันเจริญเติบโตได้ดี เมื่อมีระดับคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นก๊าซที่ภูเขาไฟปล่อยออกมาระหว่างการระเบิดและผ่านทางแมกมาใต้ดิน นอกจากนี้พวกมันยังเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อภูเขาไฟระเบิดถึงจุดสูงสุด ซึ่งอาจเกิดจากก๊าซที่เป็นอันตรายและความร้อนที่เป็นอันตรายต่อพืชพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ใช้ดาวเทียมเพื่อค้นหาสิ่งนี้ พวกเขาวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบ การเปลี่ยนแปลงในอนาคตอาจถูกติดตามผ่านภาพถ่ายดาวเทียมเช่นกัน การวัดโดยตรงไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภูเขาไฟซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงยากและเขียวชอุ่ม เช่น ภูเขาไฟตาอัลในฟิลิปปินส์ และภูเขาไฟเอตนาในอิตาลี ด้วยวิธีนี้ พืชบอกให้เรารู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับการระเบิดของภูเขาไฟหลายปีก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ด้วยวิธีการแปลกใหม่นี้ เราช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงได้โดยการพัฒนามาตรการความปลอดภัย ลดความเสียหายของทรัพย์สิน และเตรียมแผนการอพยพ ภูเขาไฟและพืชมักเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับ ตัวอย่างเช่น การระเบิดของภูเขาไฟในกรากาตัว ประเทศอินโดนีเซีย ทำให้กระบองเพชรซากัวโรในทะเลทรายโซโนรันของรัฐแอริโซนาเติบโตขึ้นมากอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรก็ตาม เมื่อภูเขาไฟกรากาตัวอันโด่งดังระเบิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า มันทำให้เกิดคลื่นกระแทกไปทั่วโลก และจู่ๆก็ช่วยบำรุงกระบองเพชรซากัวโรรุ่นหนึ่งขึ้นมา กระบองเพชรที่น่าทึ่งเหล่านี้อาจสูงได้ถึง สิบสอง เมตรเมื่อโตเต็มวัย แต่พวกมันเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นต้นกล้าเล็กๆ ที่ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพที่เลวร้ายของทะเลทราย แต่ถึงอย่างนั้น เพราะอากาศที่เย็นกว่าและชื้นกว่า ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟอย่างกรากาตัว พวกมันจึงเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ฤดูร้อนที่อากาศหนาวเย็น และฤดูหนาวที่อากาศอบอุ่น ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังการระเบิดดังกล่าว ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับซากวาโรรุ่นเยาว์ ซึ่งปกติแล้วจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากความร้อนและความเย็นจัด แต่ภูเขาไฟไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อพืชเท่านั้น พวกมันยังเป็นผู้ผลิตเครื่องประดับของโลกด้วย ลึกลงไปใต้พื้นผิวในใจกลางของภูเขาไฟที่ลุกเป็นไฟ สภาพต่างๆเหมาะสมที่จะก่อตัวเป็นอัญมณีที่แวววาว เมื่อภูเขาไฟระเบิด ก็ดึงสมบัติเหล่านี้ขึ้นสู่พื้นผิวได้ อัญมณีที่มีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่งที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟคือเพชร พวกมันมักพบในหินภูเขาไฟชนิดหายากที่เรียกว่าคิมเบอร์ไลท์ ซึ่งก่อตัวอยู่ลึกลงไปในโลก ภายใต้ความกดดันและอุณหภูมิสุดขั้ว หลายล้านปีก่อนเกิดการระเบิดของคิมเบอร์ไลท์ ซึ่งเป็นการระเบิดภูเขาไฟขนาดเล็กแต่ทรงพลัง ได้ดึงเพชรมาจากส่วนลึกภายในโลก นี่ทำให้เกิดแหล่งเหมืองเพชรหลายแห่งในปัจจุบัน การระเบิดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ในทุกที่ แต่เกิดขึ้นจากใจกลางที่มั่นคงของทวีปต่างๆ หรือที่เรียกว่าหินฐานธรณี พวกมันระเบิดออกมาจากใต้ดินลึกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ได้รับเชื้อเพลิงจากส่วนผสมของคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ พวกมันเป็นเหมือนจรวดธรรมชาติที่พุ่งผ่านโลกจนกลายเป็นช่องรูปแครอทที่เต็มไปด้วยหิน ซึ่งเต็มไปด้วยเพชร เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ได้เจาะลึกว่าทำไมการระเบิดเหล่านี้จึงเกิดขึ้น พวกเขาเสนอแนะว่าการล่มสลายของมหาทวีปโบราณ เช่นแพนเจีย ขัดขวางการไหลของชั้นเนื้อโลกข้างใต้ ทำให้เกิดการระเบิดของคิมเบอร์ไลท์อันน่าทึ่งนี้ เมื่อภูเขาไฟที่มีคิมเบอร์ไลท์ระเบิด มันก็ผลักดันอัญมณีล้ำค่าเหล่านี้ขึ้นสู่พื้นผิว ซึ่งในที่สุดเราก็พบพวกมัน ยังมีอัญมณีอื่นๆที่พบได้ในลาวาที่แข็งตัว เช่น เฮอริดอต ซึ่งเป็นหินสีเขียวสดใสที่ก่อตัวในหินหลอมเหลวของชั้นเนื้อโลกตอนบน และถูกดันขึ้นสู่พื้นผิวโดยการระเบิดของภูเขาไฟ นอกจากนี้ยังมีออฟซิเดียน ซึ่งเป็นหินคล้ายแก้วแวววาวที่ก่อตัวเมื่อลาวาเย็นลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีหินประหลาดประหลาดอยู่บ้าง เหมือนกับหินที่กักเก็บน้ำไว้ได้แม้จะอยู่ในลาวา ยิ่งเราดำดิ่งลงไปในภูเขาไฟลึกเท่าไหร่ อัญมณีที่เราจะพบก็ยิ่งหายากมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราดำดิ่งลงไปในชั้นเนื้อโลกหนาที่เรียกว่าเนื้อโลก เราอาจพบโอลิวีน ซึ่งเป็นแร่ธาตุสีเขียวสวยสุดทนทาน ซึ่งมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของชั้นนี้ มันชอบอุณหภูมิสูงและก่อตัวในลาวาอย่างไม่เกี่ยงงอน และในที่สุดก็ตกผลึกกลายเป็นหินอัคนีที่เราพบกระจัดกระจายไปทั่วพื้นผิวโลก เนื่องจากการระเบิดของภูเขาไฟ เมื่อโอลิวีนเย็นลงมันก็เริ่มตกผลึก บางครั้งคริสตัลเหล่านี้มีขนาดเล็ก แต่บางครั้งก็มีขนาดใหญ่ขึ้น และขัดให้เป็นอัญมณีที่สวยงาม เอาไปใช้ในเครื่องประดับหรือกระบวนการทางอุตสาหกรรม เช่นการหล่อโลหะ แต่เมื่อเราเดินทางลึกลงไปอีกประมาณ สี่ร้อยสอง กิโลเมตร โอลิวีนก็พบกับการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่ง ที่นี่เราพบกับชั้นที่เรียกว่าเขตเปลี่ยนสภาพ ในเขตเปลี่ยนสภาพ ความกดดันจะรุนแรงและความร้อนก็เพิ่มสูงขึ้น ในสถานที่นี้ โอลิวีนแปรสภาพเป็นแร่ธาตุแปลกใหม่ เช่น วัตสลีไอต์ และริงวูไดต์ พวกมันมีสีฟ้าเขียวน่ารัก และมีพื้นผิวเงามัน แม้ว่าจะหายากเกินไปและเล็กเกินไปที่จะเป็นเครื่องประดับ พวกมันก็มีความสามารถพิเศษในการกักเก็บน้ำไว้ในโครงสร้างของมันได้ ไม่ได้เป็นหยด แต่เป็นส่วนประกอบของไฮโดรเจนและออกซิเจน ซึ่งมีปริมาตรมากถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาปรากฏว่าเขตเปลี่ยนสภาพไม่ได้เป็นเพียงหม้ออัดแรงดันสำหรับแร่ธาตุเท่านั้น มันคือฟองน้ำขนาดยักษ์ที่กักเก็บน้ำใต้ดินขนาดมหึมา นี่เป็นการค้นพบที่สั่นสะเทือนโลก คุณเข้าใจการเล่นคำไหม น้ำที่ซ่อนอยู่นี้ไม่ได้ก่อตัวเป็นมหาสมุทรอย่างที่เรารู้จัก แต่บ่งบอกว่าน้ำจำนวนมหาศาลถูกเก็บไว้ลึกลงไปในโลก ภูเขาไฟช่วยให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตไม่เพียงแต่บนโลกของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงดาวเคราะห์อื่นๆด้วยเช่นกัน ลากูน่าคาเลียนเทตั้งอยู่ในใจกลางของภูเขาไฟโพอัสที่ลุกเป็นไฟของคอสตาริกา ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟไฮโดรเทอร์มอลแห่งนี้เป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดในโลก เรามีหลายอย่างเลยตั้งแต่อุณหภูมิร้อนจนลวก โลหะเป็นพิษ และน้ำที่มีความเป็นกรดจนกัดกร่อนโลหะได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีจุลินทรีย์ที่แข็งแกร่งบางชนิดที่เจริญเติบโตได้ภายใต้สภาวะเหล่านี้ และการอยู่รอดที่น่าทึ่งนี้ได้รับความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์ เพราะมันอาจเป็นเบาะแสเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาจุลินทรีย์สุดอึดเหล่านี้ ปรากฏว่าพวกมันได้พัฒนาการดัดแปลงทางพันธุกรรมมากมาย เพื่อที่จะต้านทานสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายพวกมันมียีนที่ช่วยให้พวกมันย่อยทุกอย่างตั้งแต่กำมะถันและเหล็กไปจนถึงคาร์บอนและเม็ดพลาสติกชีวภาพ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดอาจมีความสำคัญในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเช่นดาวอังคาร ขณะนี้ยานสำรวจ Perseverance ของ NASA กำลังสำรวจขอบปล่องภูเขาไฟเจเซโรบนดาวอังคาร ก่อนหน้านี้เรามองหาสัญญาณสิ่งมีชีวิตของดาวอังคารในสถานที่ต่างๆ เช่นลำธารเก่าแก่และสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ แต่การค้นพบลากูน่าคาเลียนเตบ่งบอกว่าเราควรมองหาสิ่งมีชีวิตในเศษซากของบ่อน้ำพุร้อนโบราณบนดาวอังคารด้วยเช่นกัน สถานที่เหล่านี้อาจมีส่วนผสมที่เหมาะเหม็ง นั่นคือแหล่งความร้อน น้ำ และพลังงานที่เหมาะสม ซึ่งคาดว่าจำเป็นต่อการเริ่มต้นชีววิทยา ภูเขาไฟช่วยดาวเคราะห์ได้หลายทาง แต่ก็ทำลายชีวิตได้เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการระเบิดของภูเขาไฟเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้โลกสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อย่างน้อย สามในห้าครั้ง อย่างเช่นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ เราคุ้นเคยกับการกล่าวโทษอุกกาบาตชิกซูลุป แต่ก็มีโอกาสที่มันอาจจะมีสาเหตุมาจากภูเขาไฟ ผลที่ตามมาของการระเบิดอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัว ภูเขาตัมโบราซึ่งตั้งอยู่บนเกาะซุมบาวาของอินโดนีเซีย ระเบิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า และถือเป็นการระเบิดที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ การระเบิดครั้งใหญ่ครั้งนี้รุนแรงมากจนพ่นวัสดุต่างๆออกมาถึง สามสิบสามถึงสี่สิบหก ลูกบาศก์กิโลเมตร เสียงดังมากๆ จนได้ยินเสียงระเบิดไปไกลถึงเกาะสุมาตรา ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ ตัมโบราได้สงบนิ่งมานานหลายศตวรรษ และช่องแมกมาของมันก็เย็นลง และตกผลึกอย่างช้าๆ กระบวนการนี้สร้างความกดดันมหาศาลภายในภูเขาไฟ ในที่สุดมันก็ถูกปล่อยออกมาเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวต่อเนื่องกัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จุดไคลแม็กซ์เกิดขึ้นในวันที่ สิบ เมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่เถ้าถ่านและหินภูเขาไฟจำนวนมหาศาลถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ผลพวงของการระเบิดนั้นเลวร้ายมาก สึนามิทำลายล้างพื้นที่โดยรอบ คาดว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่พันหกร้อย คนทันทีจากการระเบิด โดยมีเถ้าถ่านที่ตกลงมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศและแหล่งน้ำทั่วทั้งภูมิภาค เหตุการณ์นี้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นปีที่ปราศจากฤดูร้อน นี่เป็นเพราะซัลเฟอร์ไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลที่ตัมโบราปล่อยออกสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์ มันสร้างม่านละอองลอยที่สะท้อนแสงอาทิตย์ และลดอุณหภูมิโลกลงอย่างมาก สิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นกับโลกของเราเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ในช่วงที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำเป็นเวลาหลายเดือน ก็นะ ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอก แต่เขาพูดกันว่าอย่างนั้นน่ะ